เค คราวนี้ มุมมองที่เราจะมองเกี่ยวกับคริสตจักรนะครับผมก็เลยสรุปเป็นสามมุมมองหลักๆด้วยกัน มุมมองที่หนึ่งเนี่ยเป็นมุมมองที่มองว่าคริสตจักรกำลังตกต่ำลงคำสอนเทียมเท็จกำลังจะแพร่หลาย ผู้เผยชนะเทียมเท็จกำลังปรากฏขึ้นในคริสตจักรแล้วก็จะมีคำสอนของพวกผีเนี่ย กระจัดกระจายกระจายไปใน กระจายไปในแวดวง แวดวงคริสตศาสนานะครับโอเค อันนี้ก็คือแนวมุมมองที่หนึ่งมุมมองที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมองว่าคริสตจักรเนี่ยกำลังตกต่ำลงเรื่อยๆเอ่อซึ่งคนที่ในกรอบความคิดแบบนี้ที่มองว่าคริสตจักรกำลังตกต่ำลงและผู้คนจะกำลังหลงหายไปจากความเชื่อเนี่ยคนที่อยู่ในกรอบความคิดแบบนี้เขาจะปิดใจต่อแนวคิดใหม่ๆ เวลาที่มีคำสอนใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดภาษาแปลกๆไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษาแปลกๆหรือไม่ว่าจะเป็นการนำคริสตจักรโดยอัครทูตเนี่ยพวกเขาเหล่านี้จะปิดใจต่อต่อแนวคิดใหม่ๆเพราะเขามองว่าคริสตจักรกำลังตกต่ำลงเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำลงของเก่าไว้ให้ดีที่สุดเพราะว่าอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นสื่อถึงความตกต่ำอันนี้คือเป็นมุมมองที่หนึ่งนะครับมุมมองที่มองว่าคริสตจักรกำลังตกต่ำ ส่วนมุมมองที่สองนะครับมองว่าคริสตจักรกำลังรื้อฟื้นเออ คือเขาจะมองอย่างนี้ว่าคริสตจักรสมัยแรกเนี่ย เป็นคริสตจักรที่มีความรุ่งโรจน์เป็นคริสตจักรที่มีสง่าราศี แต่ตั้งแต่ช่วงยุคกลางเป็นต้นมานะครับคริสตจักรเนี่ยก็ตกต่ำเข้าสู่ยุคมืดเข้าสู่ยุคของความอธรรมเข้าสู่ยุคที่แบบตกต่ำมากนะครับเออ แต่ว่าหลังจากที่มาร์ตินลูเทอร์ปฏิรูปโปรเตสแตนต์ขึ้นมาปฏิรูปศาสนาขึ้นมาเนี่ย ก็คริสตจักรก็มีการรื้อฟื้น ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะครับ โอเค มุมมองที่สองเนี่ยเป็นมุมมองที่มองว่าคริสตจักรกำลังรื้อฟื้นนะครับเขาจะมองอย่างนี้ว่าช่วงยุคกลางนะครับเป็นช่วงยุคแห่งความตกต่ำเป็นยุคมืดนะครับ และเขาก็จะมองอย่างนี้ว่าพระคัมภีร์คริสตจักรในยุคพระคัมภีร์กิจการเนี่ยคริสตจักรในยุคกิจการเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบเลยคือเขามองว่าคริสตจักรสมัยแรกเนี่ยประเสริฐที่สุดเป็นต้นแบบดังนั้นเนี่ยเราจะต้องให้คริสตจักรเนี่ยย้อนกลับไปสู่ช่วงต้นแบบหรือฟื้นกลับไปสู่ช่วงต้นแบบนะครับเออ ดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในมุมมองแบบนี้ที่ว่าคริสตจักรกำลังรื้อฟื้นเข้าสู่ยุค ยุคพระคัมภีร์กิจการเนี่ยเขาจะแบบเชียร์ให้ทำคริสตจักรตามบ้านนะครับเชียร์ให้เกิดคริสตจักรตามบ้านเพราะเขามองว่าการรวมตัวกันนมัสการในอาคารเนี่ยเป็นเกิดขึ้นหลังจากเป็นเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคมืดแต่คริสตจักรสมัยดั้งเดิมสมัยแรกเริ่มเนี่ยเป็นการรวมกันตามบ้านแล้วเราจะต้องรื้อฟื้นคริสตจักรให้กับเขาให้กลับเข้าไปสู่ยุคนั้นนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นอีกแผนภาพหนึ่งนะครับเป็นการมองว่าคริสตจักรกำลังรื้อฟื้นนะครับ คือเขามองอย่างนี้ว่าคริสตจักรในช่วงพระคัมภีร์กิจการเนี่ยถือว่าเป็นคริสตจักรที่มีความรุ่งเรืองแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยคริสตจักรก็ตกต่ำเข้าสู่ยุคมืด แต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็มีการรื้อฟื้น ความเชื่อรื้อฟื้นสิ่งต่างๆในคริสตจักรและคริสตจักรเนี่ยกำลังรับการซ่อมแซมให้ก้าวหน้าสู่รับการซ่อมแซมสู่ความมีสง่าราศีเหมือนคริสตจักรในยุคยุคพระคัมภีร์กิจการนะครับ เอ่อคือคนที่อยู่ในกรอบความคิดของการรื้อฟื้นเนี่ยก็จะมองว่าก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาเนี่ยเจ้าสาวของพระองค์จะต้องรับการรื้อฟื้นรับการฟื้นฟู จนกลับสู่ความไพบูลย์นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นทัศนะที่สองเนาะ ส่วนทัศนะที่สามนะครับมุมมองที่สามเนี่ยจะเป็นมุมมองที่มองว่าคริสตจักรเนี่ยกำลังก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ คือคริสตจักรเนี่ยถึงแม้ว่า จะมีสง่าราศีมากๆในช่วงสมัยแรกแล้วก็จะตกแล้วก็ตกต่ำลงไปในในช่วงยุคกลางเนี่ยแต่ว่ามันก็มีการรื้อฟื้นอยู่เรื่อยๆนะฮะ คือมุมมองที่สามเนี่ยมันจะมันจะมองแตกต่างจากมุมมองที่สองตรงที่ว่ามุมมองที่สองเนี่ยเขาจะมองว่ายุคกลางเนี่ยเป็นยุคที่มืดมนเป็นยุคที่แบบคริสตจักรอยู่ในความอธรรมเป็นยุคของการตกต่ำเป็นยุคที่แบบแย่มากอันนี้คือมุมมองแบบที่สองเนาะเพราะเขาจะมองว่าช่วงยุคกลางมันแย่มาก แต่มุมมองแบบที่สามเนี่ยเขาจะมองว่า ในช่วงยุคกลางนะ ถึงแม้คริสตจักรจะเลืองอำนาจในทางที่ผิดถึงแม้ว่าคริสตจักรผู้นำคริสตจักรจะมีอำนาจทางการเมืองและใช้อำนาจทางการเมืองในทางที่ผิด ถึงแม้ว่าในยุคกลางเนี่ยมันจะมีระบบความเสื่อมโทรมเกิดขึ้นเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้เสื่อมโทรมอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้ถึงขั้นเป็นช่วงของยุคมืดเออคือเขาอธิบายว่าคริสตจักรในช่วงยุคกลางนะ ก็ยังมีการส่งมิชชันนารีไปตามประเทศต่างๆมีการสร้างโรงเรียนมีการสร้างสถานพยาบาลมีการสร้างศูนย์อบรมต่างๆในช่วงในช่วงยุคกลางนะครับเออมันเหมือนกับว่าเออ ศาสนาจักรในช่วงยุคกลางเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมที่ทำให้เกิดความก้าวหน้าทั้งในโลกการศึกษาความก้าวหน้าในเรื่องเทคโนโลยีพื้นฐานแล้วก็มีการส่งมิชชันนารีออกไปด้วย คือมุมมองที่สามเนี่ยที่ผมโชว์กราฟให้ดูนะครับว่าเป็นมุมมองที่ว่าคริสตจักรเนี่ยกำลังก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆโดยยุคกลางเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายแล้วก็ไม่ได้แบบเออดำมืดอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองที่สามนะครับ ถ้าสรุปเป็นสามแผนภาพนะครับเอ่อสรุปเป็นสามมุมมองนะครับ มุมมองด้านซ้ายสุดเนี่ยมองว่าคริสตจักรกำลังตกต่ำมุมมองเนี้ยทำให้ ทำให้มองทำคนที่อยู่ในมุมมองเนี้ยเขาจะปิดใจต่อการเคลื่อนไหวใหม่ๆในคริสตจักรปิดใจต่อเรื่องใหม่ๆปิดใจต่อคำสอนใหม่ๆนะครับเออเขาจะพยายามทำลงทำลงเรื่องเดิมให้ได้มากที่สุด ส่วนมุมมองที่สองเนี่ยก็คือมุมมองของการรื้อฟื้นนะครับที่มองว่าคริสตจักรช่วงแรกเนี่ยมีความรุ่งโรจน์แต่ก็ตกต่ำไปในช่วงยุคกลางและปัจจุบันนี้คริสตจักรกำลังรื้อฟื้นสู่ความรุ่งเรืองเหมือนสมัยแรก แล้วก็แผนมุมมองสุดท้ายนะครับเป็นมุมมองที่มองว่าเออคริสตจักรเนี่ยก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆในช่วงยุคกลางมีความตกต่ำก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ตกต่ำหรือเลวร้ายอะไรขนาดนั้น มันก็มีการพัฒนามีสิ่งดีๆแฝงแฝงอยู่มากมาย และคริสตจักรกำลังก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็คือเอ่อสามสามแผนผังนะครับ อ่าซึ่งคนที่อยู่ในกรอบความคิดแบบกำลังรื้อฟื้นกับกรอบความคิดแบบกำลังก้าวหน้าเนี่ย เขามีแนวโน้มที่จะเปิดรับคำสอนใหม่ๆมีแนวโน้มที่จะเปิดใจต่อไอเดียใหม่ๆนะครับเพราะเขามองว่าไอเดียใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นการรื้อฟื้นของพระเจ้าหรืออาจจะเป็นความก้าวหน้าบางอย่างที่จะทำให้คริสตจักรรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ เออ ก็เลยสรุปให้ฟังว่าเราสามารถมองคริสตจักรได้สามมุมมองนะครับ จะมองว่ากำลังตกต่ำก็ได้หรือจะมองว่ากำลังรื้อฟื้นก็ได้หรือจะมองว่ากำลังก้าวหน้าก็ได้ก็ ก็อ่า ก็พี่น้องก็สามารถเอ่อพิจารณาได้ว่าเราจะอยู่ในมุมมองไหนดีนะครับ ส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมฟิลิปเนี่ยอยู่ในมุมมองแบบที่สามนะครับ ผมจะมองว่าคริสตจักรเนี่ยกำลังก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ แล้วก็ช่วงยุคกลางเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อในมุมมองแบบที่สองที่มองว่าคริสตจักรกำลังรื้อฟื้นจากความตกต่ำแต่พอผมมาศึกษาประวัติศาสตร์ละเอียดขึ้นเนี่ยผมพบว่าคริสตจักรในช่วงยุคกลางเนี่ยมันก็ไม่ได้ชั่วร้ายหรือตกต่ำลงอะไรขนาดนั้นนะครับมันมีมีการรังสรรค์สิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่มากมายนะครับ โอเคก็ คือเมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องเรื่องการตีความพระคัมภีร์เนอะว่าคำพยากรณ์เรื่องความเทียมเท็จเนี่ยมันตีความได้สองทิศทางทิศทางแรกเนี่ยมองว่าคำพยากรณ์กำลังสำเร็จในอนาคตซึ่งพอเราตีความแบบนี้เราก็จะปิดใจต่อคำสอนใหม่ๆแล้วก็ แล้วก็มองว่าคริสตจักรกำลังตกต่ำลงเรื่อยๆแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราตีความว่าคำพยากรณ์เรื่องความเทียมเท็จเนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วในอดีตสำเร็จไปเรียบร้อยในคริสตจักรสมัยแรกเนี่ย ที่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าคริสตจักรสมัยแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องคำสอนเทียมเท็จที่แบบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้เชื่อในสมัยนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้ความเชื่อแบบคำสอนเทียมเท็จนะครับเออคือคำพยากรณ์เรื่องความเทียมเท็จเนี่ยถ้ามองแบบอดีตนิยมบางส่วนเนี่ยก็เป็นคำพยากรณ์ที่สำเร็จแล้วในอดีตนะครับ โอเค ก็เอ่อพอเรามองว่าคำพยากรณ์เรื่องความเทียมเท็จสำเร็จแล้วในอดีตเนี่ยทำให้เรามองอย่างนี้ว่าเออคริสตจักรเนี่ยมันอาจกำลังรื้อฟื้นนะหรือกำลังก้าวหน้าอยู่ก็ได้ โอเคครับก็เนื้อหาสำหรับแบ่งปันเนี่ยก็อาจจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนะครับสองนาทีสุดท้ายเนี่ยผมก็จะขอแนะนำหนังสือสามเล่มแล้วกันครับสำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์คริสตจักรนะครับ หนังสือเล่มแรกเนี่ยชื่อหนังสือ Eternal Church นะครับเขียนโดยบิลฮาร์มอนนะครับหนังสือเล่มนี้เขาก็จะอธิบายว่าคริสตจักรในช่วงแรกเนี่ยมีความฟื้นฟูยังไงแล้วในช่วงยุคกลางเนี่ยมีความตกต่ำยังไงและหลังจากยุคกลางเนี่ยมีการรื้อฟื้นอะไรบ้างนะครับหนังสือเล่มนี้ก็อ่านสนุกดีนะครับหนาแต่ว่าผมอ่านแล้วไม่ง่วงเลยนะฮะ หนังสือเล่มที่สองนะครับเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Church History Church History Simply Stated นะครับ คือหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นการสรุปรวบยอดประวัติศาสตร์คริสตจักรนะครับโดยเขาจะเสนอความคิดที่ว่าในช่วงยุคกลางเนี่ยคริสตจักรมันไม่ได้เลวร้ายหรือยังไม่ได้แบบตกต่ำอะไรขนาดนั้นมันตกต่ำก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้แบบดำมืดเหมือนเหมือนที่หลายคนถูกสอนกันมานะครับ แล้วก็หนังสือสุดท้ายนะครับเป็นภาษาไทยแล้วกันสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องนะครับ หนังสือภาษาไทยเรื่องประวัติศาสตร์คริสตจักรที่ดีที่สุดที่ผมเคยอ่านเจอมานะครับเป็นหนังสือของดรสินชัยชาวเจริญรัตน์นะครับชื่อหนังสือว่าประวัติและพัฒนาการคริสตศาสนาและความสัมพันธ์กับอารยธรรมโลกนะครับก็เป็นหนังสือที่ดีมากเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็สำหรับการอัดเสียงใน YouTube นะครับอาจจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับฟังจนถึงตอนนี้นะครับขอพระเยซูเทความโปรดปรานนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับพี่น้องในห้องประชุมต่ออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอปิดการแชร์ PowerPoint